ครับมาครบเวลาแล้วเรามาลองดูกัน จำไว้นะครับอย่าเพิ่งหมดกำลังใจ เวลาเราทำไปแล้วเนี่ยไม่ว่าจะถูกจะผิดนะครับ พอฟังเฉลยนะทุกคนฟังดีๆนะ ถ้าผิดอย่าเสียใจมันคือบันไดที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จเพราะว่าอะไรครับ เวลาที่เธอทำด้วยตัวเองแล้วอะแล้วผิดอะ มันฝังใจเลยเหมือนตอนทำข้อสอบผิดอะมันจะแบบ ไม่น่าเลยใช่ไหมความรู้สึกนี้มันฝังมันก็เป็นบันไดขั้นต่อไป แล้วเราจะไม่ผิดจุดเดิมๆหรืออาจจะผิดซ้ำอีก2 ครั้ง3 ครั้ง มันต้องมีวันหยุดที่จะผิดอ่ะ เพราะมันผิดซ้ำเรื่อยๆบ่อยๆมนุษย์มันเป็นสัตว์ที่เรียนรู้ได้ใช่ไหมครับ งั้นเราก็ต้องผิดน้อยลงเรื่อยๆ งั้นถ้าผิดเนี่ยถือเป็นเรื่องน่ายินดีนะ เพราะเราผิดแล้วเราจะได้เรียนรู้ไง เหมือนในชีวะเดี๋ยวตอนม.6 เธอจะได้เรียนนะเนี่ยกระบวนการเรียนรู้ใช่ป่ะของสิ่งมีชีวิต trial error เป็นกระบวนการสำคัญกระบวนการยังไงนะ อ่ะให้ <laughs> พอฟังก่อน ถ้าเธอไม่ทันตรงไหนเธอไปดูได้ keyword ในการ search นะครับเธอไป search ใน YouTube นะเธอ search คำว่า มันซีด เธอ search นี่นะเคมีครูกุ๊กนะครับ แล้วก็เว้นวรรคเว้นวรรคคืออย่างนี้นะ space bar ไม่ใช่ underscore นะเว้นวรรคแล้วก็เขียนว่าทบทวนเพราะข้อนี้คือข้อทบทวนใช่ไหมครับเว้นวรรค01 01นี่คือรหัสบทแล้วก็พิมพ์ว่าปริมาณสาร นะครับ แล้วข้างๆเนี่ยจะเป็นโค้ดพี่ใช้เป็นตัวแปร xx ไปก่อนนะนี่คือคำที่เธอ search xx เนี่ยถ้าเป็นวันของเมื่อวันอังคารเนี่ย xx ของเราจะเป็นของวันแรกนะ xx จะเป็น01ถึง14ส่วนของวันเนี้ยจะเป็น15ถึง27หรืออาจจะแค่26มันขึ้นอยู่กับเวลาที่เราเรียนไง ทีนี้ถามว่าแล้วจะรู้ได้ไงว่าเราติดตรงไหนคือ เธอหมั่นดูนาฬิกาสมมติตอนเนี้ย11 โมงใช่ไหมครับสมมติพี่เฉลยข้อนี้อยู่สมมติ แล้ว เฮ้ยข้อนี้แม่งไม่รู้เรื่องว่ะต้องไปดูซ้ำอีกรอบเธอดูนาฬิกาอ๋อ11 โมง แล้วในคลิปแต่ละคลิปเนี่ยมันจะมีเวลาอยู่มุมขวาบน สมมติเธอเข้าไปที่สมมตินะของวันนี้มันน่าจะตกช่วง21สมมติเธอคลิปนี้เป็น21ปุ๊บมันไปตกช่วง 10:50 แปลว่าเธอต้องดู22ถึงจะตรงอันนี้ถูกไหม งั้นเธอจะรู้จุดมากเลยว่าข้อนี้อยู่ตรงช่วงไหนคลิปไหน เนี่ย พิมพ์อย่างนี้นะครับแล้วพอจบบทนี้บทต่อไปเป็นโครงสร้างอะตอมใช่ไหมครับ ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็น02ข้างหลังจะเปลี่ยนเป็นคำว่าอะตอมแล้วก็เริ่ม01ใหม่01 02 03 04เป็นจบบทพอจบอะตอมบทต่อไปคือพันธะเคมี ตัวนี้จะเป็น03ตัวนี้ก็จะเป็นพันธะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีไงเพราะยังไม่ได้อัด ยังไม่ถึงแต่นี่คือระบบโค้ดนะครับถ้าเปลี่ยนคำว่าทบทวนเป็นคำอื่นก็จะกลายเป็นคอร์สอื่นอาจจะกลายเป็นตะลุยข้อสอบ ข้อสอบอย่างเงี้ย01ก็คือฉบับ1 02คือฉบับ2นึกออกใช่ไหมครับอ่ะนี่คือระบบโค้ดนะ ถึงแม้เปิดเทอมไปแล้วเธอไม่ได้เจอพี่เธอลอง search ดูมันมีคำว่าข้อสอบแปลว่านั่นคือคอร์สข้อสอบ24ฉบับอ่ะอะไรอย่างเงี้ย นะครับเดี๋ยวมาเฉลยกันก่อน แต่บางคลิปพี่ก็ลงไม่ได้นะเพราะเอกสารบางทีมันลิขสิทธิ์อย่าง ข้อไหนเป็นข้อสอบ PAT อย่างเงี้ยพี่ก็ลงไม่ได้ เพราะไม่มีลิขสิทธิ์จากสทศ งั้นก็จะลงได้เฉพาะเท่าที่ลงได้นะครับ ถัดมาดูข้อ6ครับข้อนี้เนี่ยเธอแค่เปลี่ยนหน่วยนะครับ โมของใครครับ HCOH กับ 1,000 ลูกบาศก์เซน ของสารละลายถูกไหม นี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดมาเขาต้องการในหน่วยไหน ร้อยละโดยมวลก็คือต้องการเปลี่ยนนี้เป็นกรัมของ HCOH แล้วข้างล่างก็เป็นกรัมต้องเป็นร้อยด้วยนะ ของสารละลายถูกไหม ใช่ไหมครับคือเขาต้องการเปลี่ยนเป็นร้อย คือเปอร์เซ็นต์ต้องเทียบจากร้อยไงแต่เราอ่ะอย่าเพิ่งงงก็ได้อย่างนี้ก็ได้แค่นี้ก่อน ทำไงเป็นกรัมง่ายมาก ยังไงครับก็น้ำหนักโมเลกุลเท่าไหร่46ก็ทำเป็น46 46คูณ5เป็นเท่าไหร่ครับ230กรัมถูกไหม ข้างบนอ่ะจบง่ายมากเลยแค่คูณมวลโมเลกุลจบแล้ว อันนี้หนัก46เขียนไว้ก่อน อันนี้พันลูกบาศก์เซนใช่ไหมครับหนาแน่น 1.2 ทำจากลูกบาศก์เซนเป็นกรัมทำไง ก็เป็น 1,200 กรัมถูกไหม ก็คือเอา 1,000 อ่ะ คูณ 1.2 ถูกไหมครับก็กลายเป็น 1,200 กรัมถูกไหมครับ ได้หน่วยที่ต้องการยัง ได้แล้วจับหารกันคูณ100ตอบแล้วเห็นปะ นายเขียน230ส่วน 1,200 คูณ100เปล่า
เอาเลย
ถ้าไม่คูณ100จะไม่ใช่เปอร์เซ็นต์เพราะจะเป็นเปอร์เซ็นต์ต้องคูณ100ก่อนถูกไหมครับ จบแล้ว ง่ายไหม คำตอบตรงนี้เทอมนี้ครับจะเท่ากับเปอร์เซ็นต์โดยมวล อ่ะข้อต่อไปเลย ไนตริกเข้มข้นเท่านี้เท่านี้เท่านี้ปึ๊บจะต้องใช้ 63% เนี้ย กี่ลูกบาศก์เซน คิดยังไงครับ มี2วิธีแล้ว ระบบตัวเลขเหมือนกันแต่กระบวนการคิดในสมองคนละเส้นทางวิธีที่1คือเปลี่ยน 63% โดยมวลเป็นโมลาร์ใช่ไหมครับแล้วเธอก็เทียบ M1 V1 M2 V2 ใครทำวิธีนี้บ้างเปลี่ยนไอ้นี่เป็นโมลาร์ แล้วก็มา M1 V1 M2 V2 วิธีนี้ทั้งห้อง ใช่ไหมครับ ได้ข้อไหน ได้30ป่ะ แปลว่าวิธีนี้ทุกคนทำได้แล้วก็ทำถูกด้วยแต่ช้ามาดูวิธีพี่ไหม วิธีพี่คือคิดหา โมสารเป็นหลัก อันนี้ครับ กี่โมครับ1ลิตรมี2โมถ้า210มีแค่ 0.42 โมถูกไหมครับ ใช่ไหมครับ ทีนี้ 0.42 โมกี่กรัม ทำได้ไหม น้ำหนัก63ใช่ไหมไนตริกเนี่ยไนตริกหนัก63ก็เอา 4.2 คูณ 63 กรัมถูกไหมครับเป็นกรัมติดไว้ก่อนยังไม่ต้องคิดเลขเลขมันคิดยาก เสร็จปั๊บมาดูตรงนี้ต่อ อ๋อ อันนี้เข้มข้นโดยมวลใช่ไหม ถ้า100กรัมเนี่ยนะ100กรัมนะครับมี HNO3 อันนี้คิดในใจนะพี่เขียนให้เราเห็นเฉยๆ63กรัม ใช่ไหมครับ หรือพี่ เปลี่ยนเป็นลูกบาศก์เซนได้ไหมเพราะเขาถามเป็นลูกบาศก์เซนใช่ไหมครับก็100ลูกบาศก์เซนนี้ต้องทำไง หารความหนาแน่นถูกไหม 1.4 ลูกบาศก์เซน พูดง่ายคือ63กรัมไนตริกเนี่ย มาจากอันเนี้ย100ส่วน10ส่วน 1.4 ลูกบาศก์เซนและถ้าต้องการแค่เท่านี้ 4.2 คูณ 63 กรัมอ่ะจะต้องใช้ตรงนี้เท่าไหร่ ทำได้ไหมครับ แต่ก็แค่บัญญัติไตรยางศ์ไงคิดในใจได้ทำไมครับก็เอา อะไรครับ42คูณ 6.3 กรัมเนี่ย ไงครับคูณด้วย หาร อันนี้ย้ายขึ้นมาย้ายขึ้นปุ๊บ คูณด้วย100ส่วน 1.4 ถูกไหมแล้วก็หาร63ใช่ไหมครับเนี่ยมันจะมาเป็นคำตอบเลย ไม่ต้องไปแทนสูตรอันนี้ตัดได้10 10ตัดได้10ข้างบนอันนี้ตัดได้3ตอบ30เลยเห็นไหมเลขตัดกันง่ายมากเลย คือถ้าเรามองเห็นเราก็ไม่ต้องแทนสูตร เพราะว่าการคิดที่แทนสูตรมันทำให้สมองเราคิดนอกกรอบไม่เป็น พอไปเจอข้อที่มันซับซ้อนหน่อยตายแต่เมื่อไหร่เราไม่อาศัยสูตรนะ ความที่เราไม่ใช้สูตรเนี่ยมันดูเหมือนไม่มีหลักการจริงๆมันหลักการนั้นมันอยู่ในหัวสมองเราซึ่ง flexible มากๆใช้ได้กับทุกข้องั้นอย่ายึดติดกับสูตรนะครับจำนะจำคำพี่ไว้นะ นักเรียนที่ยึดติดกับสูตรจะไปได้ไม่ไกลเพราะมันคิดนอกกรอบไม่ได้เนื่องจากสูตรมันคือกรอบที่บังคับความคิดเราอยู่ไงฉะนั้นพยายามอย่าใช้สูตร ต่อมาข้อ3เจือจางลงไปกี่เท่าครับ20มากลายเป็น100เจือจางไป5เท่า งั้นเรามองเห็นว่าตอนนี้กี่โมลาร์ก็จบแล้วใช่ไหมครับก็เปลี่ยนอันนี้เป็นโมลาร์ก่อนอ่ะ50ลูกบาศก์เซนโดย 50% โดยมวลก็คือ50กรัมของ ไนตริก นะครับในสารละลาย100กรัมสารละลาย เปลี่ยนเป็นโมลต่อลิตรครับอันนี้เปลี่ยนเป็นโมลก็50ส่วน63โมลถูกไหม ใช่ไหมครับอันนี้เปลี่ยนเป็นลิตรต้องเปลี่ยนเป็นลูกบาศก์เซนก่อนกี่ลูกบาศก์เซนครับ กรัมเป็นลูกบาศก์เซนก็ หารด้วยความหนาแน่น ก็100หาร 1.26 ลูกบาศก์เซนถูกไหมครับทำเป็นลิตรครับ ทำเป็นลิตร ก็100หาร 1.26 แล้วก็หารพันอีกหนึ่งทีถูกไหม ก็กลายเป็นลิตรละ งั้นคำตอบคือเทอมนี้ หารกันถูกไหมครับซึ่งตรงนี้มันหารกันง่ายมัน0ตัด0ไปปั๊บเนี่ยข้างล่างกลายเป็น 12.6 ใช่ไหมครับเศษส่วนมันซ้อนกันก็ขึ้นไปคูณข้างบนถูกไหมงั้นคำตอบของเราคือ50ส่วน63คูณ 12.6 ซึ่งอันนี้ตัดได้5ได้10พอดีเลยถูกไหมครับตอบข้อ เฮ้ย ได้10ใช่ไหมครับแต่ยังอย่าเพิ่งตอบ3นะเพราะว่า10นี่คือตอนแรก แต่มันต้องเจือจางลงไป20กลายเป็น100เจือจางลงไป5เท่าก็เลยตอบ2ถูกไหมตอบข้อ1ก็ตอบคือ2โมลาร์ ถัดมาข้อ9ข้อนี้ที่พี่บอกให้แบ่งไง เธอต้องแบ่งเป็นมิติอย่างนี้ก่อนอะ HCl ตัวถูกนะน้ำคือตัวทำเราก็ได้สารละลาย แบ่งนี้นะครับ ดูดีๆนะครับแบ่งเสร็จปุ๊บนะ เขาบอกเข้มข้น4โมลต่อลิตรแปลว่าอะไรครับมีอันนี้อยู่4โมล สารละลายอ่ะ1ลิตร1ลิตรพี่ขอเขียนเป็น 1,000 ลูกบาศก์เซนไม่ว่ากันนะเพื่อให้มันคิดง่ายๆมีใครขึ้นต้นอย่างพี่บ้าง มีขึ้นอย่างนี้มั้ยที่พี่เตือนไปตอนทำเมื่อกี้ว่าให้แบ่งเป็น3 part ก่อน ขึ้นอย่างนี้มั้ย อันนี้ยังไม่ได้คิดอะไรเลยนะแค่แปลความหมายโจทย์เฉยๆ ทีนี้ความหนาแน่นได้มาแล้วให้มา รู้ไหมว่าสารละลายหนักกี่กรัมครับพันลูกบาศก์เซนก็ต้อง900กรัมถูกไหม เพราะว่ามัน 0.9 กรัมต่อลูกบาศก์เซน ไงต่อ4 โมลคิดเป็นกรัมได้ไหม ยังไงเราต้องหาน้ำออกมาก่อนถูกไหมครับเพราะมันคิดมาจากน้ำอ่ะ4 โมล HCl หนักเท่าไหร่เจอบ่อยแล้วเนี่ย4 โมลก็เอาคิดทีละ2โมลก่อน2 โมล73 4 โมลก็146อ๋อรู้แล้วน้ำเท่าไหร่จับลบกันมีใครทำวิธีนี้บ้าง น้ำเป็นเท่าไหร่ครับ754กรัม แปลว่า น้ำ754กรัม ได้สารละลาย 1,000 ลูกบาศก์เซน แต่ว่าน้ำ754กรัมกับน้ำ750ลูกบาศก์เซนเหมือนกันไหม เหมือนกันถูกไหมครับอันนี้ลูกบาศก์เซนก็ได้ แล้วถ้าน้ำแค่377อ่ะ377เป็นอะไรกับ754เป็นครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับก็ต้องได้สารละลายครึ่งเดียวก็ตอบ500ง่ายมากเลยเห็นเปล่า ตอบ500คือ754เนี่ยได้ 1,000 ถูกไหม อันนี้คือน้ำนะอันนี้คือสารละลาย หน่วยเป็นลูกบาศก์เซนนะครับ แล้วถ้า377ก็ต้องได้500ถูกไหม
มันก็ต้องเลือกเป็นใช่ปะ ก็เลยเอาตัวตรงนี้
เห็นสัดส่วนนี้ไหมครับ
แบบ ไปหาสารละลายใช่ปะแล้วมันมีน้ำอยู่คนเดียวอะสารละลายก็ ไม่ได้มากกว่า300ก็มี500กว่า500
เอ้ย อันนี้วิธีนี้ work ได้ยินว่าแว่วคือน้องงานบอกว่า ก็มีน้ำอยู่377แล้วว่ะ สารละลายก็ต้องได้มากกว่า377สิ คือมีอย่างเหรอ เอาสารละลายมาเอาดูนะเอาสารละลายมา377เอ้ยเอาน้ำมา377จะทำให้เป็นกรดก็เอากรดใส่ลงไป เอาของใส่ไปเพิ่มอ่ะ หดลงไป เอาของใส่เพิ่มแล้วนี่น้อยลง มันขัดความเป็นจริงป่ะ เอาของใส่เพิ่มก็ต้องมากขึ้นใช่ไหมครับ ดีครับดี มองอย่างนี้ก็ได้ แต่นี่คือวิธีตรง งงไหมครับตรงนี้ เคลียร์ ข้อสุดท้าย จากนั้นเราจะมีประเมินผลกันนิดนึง ว่าได้อะไรจากชุดนี้ แล้วจะได้พัฒนาชุดต่อไป แต่ดูข้อนี้ ข้อนี้ใครทำได้ ข้อนี้เป็นข้อสอบเก่าแล้วนะ หลายปีแล้ว ปี40ไม่ปี30กว่า แต่เป็นข้อสอบดี พี่เลยยังคงอยู่ เป็น1 ใน 50 ข้อเลยนะที่ดี อ่ะ จุดแรกเลยนะครับ จำตารางได้ไหมที่เราทำกันมาในเมื่อวันแรกอ่ะ หน่วยโมลาร์กับโมเลลอ่ะ คือสารละลายเดียวเนี่ย สามารถบอกได้หลายๆหน่วย